คุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวของประเด็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วก็น้ำยาเติมบุหรี่นะครับซึ่งล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการบุกทลายเครือข่ายนะฮะจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของประเทศไทยคือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเข้าข่ายเรื่องของการผิดกฎหมายนะครับที่มีมานานพอสมควรแล้วนะครับตั้งแต่มีการนำเข้ามาในประเทศไทยคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในตัวบทกฎหมายเดียวกันกับตัวบารากุนั่นเองนะครับที่ผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคในปีพุทธศักราช
ครับ
2522 ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับตำรวจสืบสวนสอบสวนนะครับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเขาก็ได้มีการออกไปปฏิบัติการตรวจค้นโรงงานเนี่ยนะครับเป็นเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้าที่ไทยและมาเลเซียโดยเป็นการนำเข้ามาจากมาเลเซียนะครับแล้วก็เป็นรายใหญ่ในประเทศไทยด้วยตอนนี้มีการยึดของกลางนะครับมูลค่ามากกว่าถึง30ล้านบาทเลยทีเดียวครับ พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒน์นครบัญชานะครับผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์ คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับท่านเองก็ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้าโดยในตอนนี้นะครับที่เป็นเครือข่ายใหญ่เนี่ยมีการจับกุมผู้ต้องหาไป3รายด้วยกันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะเป็นของกลางการแถลงครั้งนี้เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้ารวมไปถึงน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนถึงกว่า 138,000 กว่าชิ้นนะครับซึ่งพอรวมมูลค่าแล้วเนี่ยมากกว่าถึง30ล้านบาท โดยทางด้านของพลตำรวจโทวรวัฒน์นะครับบอกว่าสืบเนื่องจากเดือนพฤศจิกายนที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็มีการเปิดเครือข่ายนี่แหละเป็นการปฏิบัติการทลายเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางนะครับก็คือน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้ารวมไปถึงบุหรี่ไฟฟ้ามาเนี่ยจำนวนถึง 327,000 กว่าชิ้นคือก่อนหน้านี้จับมาได้แล้วล็อตหนึ่งล็อตใหญ่กว่านะฮะมูลค่าประมาณกว่า60ล้านบาท ต่อจากนั้นเนี่ยก็มาสืบแล้วก็เจอนะฮะขยายผลมาตรวจค้นที่ร้านโซฮับ ซึ่งก็เป็นอาคารพาณิชย์2ชั้นนะครับที่อยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีแล้วก็มีอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนั่นคือ Rap Cafe นะครับอยู่ตรงถนนโยธาธิการนนทบุรีสายท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีเช่นเดียวกัน โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีการจับกุมในแบงค์มาก่อนซึ่งในแบงค์นะฮะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นเครือข่ายที่รับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามาจำหน่ายต่อในแบงค์เนี่ยไม่ได้เป็นตัวการใหญ่นะครับในแบงค์เนี่ยไปรับมาอีกทีหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คือยึดของกลางมาได้แล้วทั้งบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาเติมบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยรวมจำนวนก่อนหน้านี้ก็คือประมาณ 2,654 ชิ้นจากในแบงค์หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับในแบงค์เนี่ยก็ให้การรับว่าของกลางทั้งหมดเนี่ยเป็นของในแพทต่อในแบงค์นะฮะบอกว่ามี ของเนี่ยที่ตัวเองไปซื้อมารับมาอีกทีนึงจากในแพทซึ่งในแพทเนี่ยมีการเช่าโกดังแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอเมืองสระบุรีเป็นที่เก็บของเอาไว้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการขออนุมัติหมายค้นนะครับจากศาลจังหวัดสระบุรีแล้วก็เข้ามาทำการตรวจค้นนี่แหละครับแล้วก็แน่นอนพอมาที่โกดัง2จังหวัดสระบุรีนะครับก็พบเป็นบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละทั้งหมดประมาณ364ลังประมาณ 130,000 กว่าชิ้นนะครับแล้วก็มูลค่าความเสียหายเนี่ยมากกว่าถึง30ล้านบาทอันนี้เป็นล็อตที่2ที่เรามีการจับกุมได้นะครับแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ พอหลังจากการจับกุมในแพทนะฮะ ก็มีในแก๊ปนะครับที่เป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้ดูแลอีกทีหนึ่งนั่นก็คือว่าในแพทเนี่ยถือเป็นลูกน้องของในแก๊ปอีกทีซึ่งหลังจากนั้นก็ไปเรียกว่าเป็นการจับกุมแล้วก็ไปสืบค้นต่อเนื่องนะครับในแก๊ปก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานนี้เองแล้วก็ยอมรับว่าทำมานานกว่า1ปีแล้วนะครับโดยมีการสั่งบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามาจากประเทศมาเลเซียโดยใช้โกดังในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเป็นสถานที่เก็บนะครับเพื่อรอกระจายสินค้าไปยังกลุ่มลูกค้ารายย่อยต่อซึ่งพอมีการจับกุมก็อย่างที่เห็นนะฮะก็มีมูลค่าความเสียหายถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วก็มากกว่าถึง100ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอดูฮะทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็จะมีการขยายผลการจับกุมเครือข่ายอื่นๆอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้นะครับถ้าเรียกได้ว่าปฏิบัติการทลายเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้าเริ่มต้นแล้วหรือยังแบบจริงจังถ้าพูดแล้วนะฮะปี 2566 นะครับนอกเหนือจากการปรับแต้มเรื่องของใบขับขี่บุหรี่ไฟฟ้าน่าจะเข้มงวดมากขึ้นในปีนี้ด้วยครับ
ครับ
วันนี้บช.สท.ขออนุญาตแถลงผลการจับกุมนะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นความร่วมมือของสคบกับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในเรื่องของการกวดขันจับกุม โดยทางสคบเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลมา ในครั้งแรกเนี่ยสักเดือนพฤศจิกาก็มีการจับล็อตใหญ่ไปแล้ว มูลค่าสักประมาณ60ล้านบาท ซึ่งครั้งนั้นนะท่านรองต่อศักดิ์สุวิมลได้มาแถลงด้วยตนเองนะครับ ครั้งนี้เป็นการที่เราขยายผลจากครั้งแรกและก็เป็นข้อมูลที่ได้มาเพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะอันนี้เราเตรียมที่จะ operation อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลประกอบกับอันนี้เร่งด่วนคือ ต้องขอบคุณท่าน สนธินะครับที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเราเลยเอาพุ่งเป้าหมายที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยมาทำการจับกลุ่ม ผลการจับกลุ่มในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะไปตรวจค้นนะครับที่นนทบุรีเนี่ย2จุดนะครับแล้วก็ขยายไปถึงเครือข่ายที่สระบุรี งั้นที่สระบุรีเราก็เจอโกดังในการเก็บ งั้นของกลางวันนี้ก็ประมาณสัก130,000 140,000นะครับ140,000มูลค่าในการจับกลุ่มในการขายคือประมาณสัก30ล้าน นะครับก็เป็น30 ล้าน ส่วนหนึ่งก็คือต้องขอขอบคุณ ในเรื่องของสคบที่เราประสานความร่วมมือ ส่วนที่สองก็ต้องขอบคุณท่านสนธินะครับที่ได้ให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทั้งจับกลุ่มทั้งกลุ่มในแบงก์และก็ในแพทได้ นะครับสำหรับข้อหาคือการนำเข้านะครับสินค้า ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากศุลกากรนะครับก็จะดำเนินคดี ทั้งคู่นะครับฐานะเครือข่ายใหญ่ที่ได้รับแจ้งนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ จากขยายของสคบที่ส่งต่อจากเมื่อเดือนพฤศจิกาที่แล้วนะครับก็ขยายเครือข่ายต่อนะครับก็คราวนั้นก็จับรายใหญ่ไปได้มูลค่าประมาณสัก60 ล้าน คราวนี้เราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถจับกลุ่มครั้งนี้ได้นะครับก็เป็นคนละกลุ่มกันนะครับก็เห็นสอบถามเขาบอกว่าทำมาสักปีนึงนะครับครับภาคกลางครับภาคกลางโดยเฉพาะเห็นว่านนทบุรีเป็นเป้าหมายหลักนะครับก็จะขยายก็จะจับกลุ่มทุกเครือข่ายนะครับครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้เลยนะครับ เดิมเนี่ยตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งตั้งแต่1 ตุลามาเนี่ย ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าทางสอทเนี่ยเรามุ่งเน้นเป้าหมายในการ ระดมกวาดล้างในเรื่องของความผิดที่เกี่ยวกับความเดือดร้อนของประชาชน เราจะเห็นในเรื่องของฉ้อโกงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซิมสายเสาในเรื่องของอะไรที่กระทำผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงที่ประชาชนเดือดร้อน ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลักนะครับ งั้นผลการจับกุมนั้นเนี่ยก็คือเป็นความร่วมมือของทางสคบนะครับในการจับกุมได้ คราวนี้เราก็จะมาถามในเรื่องประเด็นของ บ่อนการพนัน บ่อนการพนันเนี่ยสามารถเราจะเห็นว่าในช่วง ฟุตบอลโลกเราก็สามารถจับกลุ่มเครือข่ายใหญ่ซึ่งสามารถยึดทรัพย์ได้เป็นพันล้านนะครับ งั้นประเด็นต่อมาที่มีคนต้องการ สอบถามผมในเรื่องของ อะไรนะ มาเก๊าใช่ไหมครับมาเก๊าใช่ไหมครับผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับ ประเด็นนี้ตั้งแต่พอวันที่ ผู้แจ้งเบาะแสเนี่ยโพสต์ นะครับเราก็ได้ทำการดำเนินการ ติดต่อเชื่อมช่องทางเพื่อรู้ว่าจะมาช่องทางไหน ซึ่งพอหลังจากโพสต์เสร็จในภายในวันนั้นเราก็เข้าไปติดต่อพบว่าเขาปิด นะครับแล้วก็ปิดจริงๆก็คือหลังจากนั้นอีก2 วันคือวันที่17เขาก็ปิดไปหมดแล้ว แต่เราทำอะไร ข้อมูลในเรื่องของผมเรียนอย่างนี้ ข้อมูลในเรื่องของอบายมุขทั้งหมดเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับ3 เดือนแรกเรามุ่งเน้นในเรื่องของความเดือดร้อนประชาชน แต่ข้อมูลในเรื่องอบายมุขทั้งหมดเนี่ยเราก็ให้ชุดในการ ตรวจสอบข้อมูลพยานหลักฐานไว้ เพื่อสามารถที่จะพร้อมปฏิบัติการได้ งั้นในเมื่อ มีการเร่งรัดประเด็นนี้นะครับ ต่อแต่นี้ไปนะครับต่อแต่นี้ไป ในเรื่องอบายมุขทั้งหมดนะครับในเรื่องของ อบายมุขทั้งหมด ไม่ว่าบ่อนการพนันลามกหรือบุหรี่ไฟฟ้าสท.จะมุ่งเน้นในเรื่องของการปราบปรามอบายมุขทั้งหมดนะครับ นั้นก็จะเห็นว่าลองดูว่าในช่วงตอนนี้ไปนะครับเราจะระดมกวาดล้างในเรื่องของนี้ทั้งหมดนะครับเรื่องอบายครับผมครับรายละเอียดก็คือว่า ส่วนใหญ่คือพวกนี้จะติดต่อเจ้าของนะครับในเรื่องของโดยเฉพาะแหล่งผลิตในของประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็สั่งมาผมว่าการใช้เส้นทางก็หลายเส้นทางนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวผู้ต้องหาเองนะครับนายแพทย์เองเนี่ย เขามีลักษณะคือจะไปเก็บส่วนใหญ่โกดังพวกนี้ก็จะเก็บห่างจากกรุงเทพพอสมควรแต่ไม่ไกลมาก งั้นโกดังต่างๆของพวกนี้ก็จะอยู่กระจายในช่วงของภาคกลางนะครับ ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านอยู่ภาคใต้ครับผมครับก็บางส่วนส่งไปรษณีย์ครั้งที่แล้วเราจับจากไปรษณีย์นะครับผมครับไปรษณีย์ครับผมครับ ไม่ใช่ไปรษณีย์เนาะช่องทางการขนส่งอะเนาะไม่รู้ว่าไปรษณีย์หรือเปล่านะครับครับแต่ครั้งที่แล้วคือไปรษณีย์นะครับ